ไปช้อปปิ้ง
เอามานี่ให้หมอถ่าย
อยากไปต้องไปกันที่
เป็นบ้างไง
อยากไปช้อปปิ้ง อยากไปถ่ายรูป
มีตังค์เหรอมีตังค์
ใช่ใช่我没有钱
没有钱给你
我没有钱จานออสมีตังเหรอ มีตังเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun บรรยากาศแบบนี้พ่อลูกแบบนี้จะกลับมาทุกคน ห้องเย็นจะกลับมาบอกเลย เมื่อลูกๆเล่นไม่ดี รู้คำตอบแล้วทุกคนว่าใครจะมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คนต่อไป พร้อมเผยคลิปลับที่พี่ออสพูดกับสาวๆไทยในห้องเย็นบรื้อติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บล่าสุดนะคะทุกคนณงานตลาดนัดคนข่าวกีฬาที่ผ่านมา ก็ทำให้พวกเราเนี่ยเหล่าแฟนๆและ เอฟ ซี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รู้คำตอบได้ทันที เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปากของโค้ชพี่ออสโดยตรง บวกกับสีหน้าแววตา บวกกับยิ้มมุมปากเล็กน้อยของพี่เอ๋บุษบันพระแสงแก้ว อดีตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนเก่งของพวกเราคำตอบของโค้ชคนใหม่ของพวกเรานะ ไม่น่าจะเป็นใครที่ไหน คนใกล้ๆ ได้แก่ พี่ออสนั่นเอง เกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะคะ ก็เป็นโค้ชที่เรียกได้ว่ามีผลงานการันตีความสามารถล้านแปดพันประการ ก็คือบอกเลยทุกคนประจักษ์ต่อสายตาทุกคนแล้วก็ชาวโลกมาแล้ว ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกนู่นเลย จนวอลเลย์บอลประเทศไทยเราเนี่ยนะ ถือกำเนิดเจ็ดเซียนเน่โด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็รวมถึงสาวไทยนะคะ ชุดใหม่ด้วยนะคะ รุ่นปัจจุบันที่การันตีความสามารถใน วี เอ็น แอล นะคะ แล้วก็ในระดับโลก แล้วก็จนลีกทั่วโลกต้องการตัวสาวๆไทยนะ ที่ผ่านมานะจากฝีมือ การเจียระไนของโค้ชพี่ออสและทีมสตาฟทั้งสิ้นนะ นี่ยังไม่รวมมินิวอลเลย์บอลนะทุกคน นักกีฬาวอลเลย์บอลตัวเล็กตัวน้อย ที่ถูกขัดเกลานะคะ อย่างดีจากเนี่ยแหละค่ะ รุ่นบุกเบิกนะคะ ทั้งพี่ออสแล้วก็พี่ๆที่เป็นอดีตทีมชาติ รวมถึงบริษัทวิทยุการบินด้วย ที่รวมพลังการสร้างวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลนะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะทุกคน พี่โจก็ต้องขอขอบคุณพี่ออสแล้วก็พี่ๆอดีตทีมชาติทุกคนนะคะ และก็บริษัทวิทยุการบินด้วย เป็นรากฐานเป็นแก่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะ ว้าวๆเลยนะคะ ภูมิใจมากๆในตัวพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ โค้ชพี่ออสของเรานะคะ ในงานนี้ก็ตอบชัดเจนเด็ดขาด ยกเว้นเหลือคุณลุงสมพรออกมาการันตีประกาศอีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นทุกคนว่า
เกียรติพงษ์และเฉิดเกรียงไกรคือเฮดโค้ชทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงคนต่อไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราดูท่านนายก แจ้งอีกทีหนึ่งกันแล้วกันครับผมผมก็ต้องต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณหลายคนที่ได้ แสดงความคิดเห็นนะครับผมก็พร้อมและก็ยินดีที่จะรับใช้นะครับผมก็หมดวาระในเดือนนี้ละของของการทำบริหารนะครับ
ส่วนพี่เอของเรานั้นก็คอนปนยิ้มนิดๆว่า
พี่เอ๋กล่าวถึงว่าที่ว่าที่แล้วกันว่าที่โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนใหม่นิดนึงครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะ
ใช่ครับไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่พี่เอ๋เชื่อว่าสมาคมอ่ะ คงมีแผนที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า ทีมชาติไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พร้อมที่จะไปสู่เป้าหมาย ซึ่งจริงๆ วันนี้เราอยากฟังด้วยซ้ำไปว่าพี่ออสวาง การพัฒนาทีมชาติสำหรับโอลิมปิก แอบทราบมา จริงๆ อยากฟังสั้นๆ ด้วยซ้ำไป อยากให้พี่ออสเล่าดีกว่าค่ะ
ส่วนพี่โจของเรานั้นก็บอกว่าแฮะ พี่โจชอบคำพูดคำหนึ่งของพี่ออสมากๆเลยมีธงชาติไทยติดอยู่หน้าอก เป็นพี่เป็นน้องของหลายๆคนเป็นฮีโร่ของเด็กๆเรากำลังทำอะไร เรากำลังจะไปที่ไหน
มีธงชาติไทยติดอยู่หน้าอก ด้านซ้ายเป็นน้องของหลายๆคนเป็นฮีโร่ของเด็กๆเราจะทำอะไรเรากำลังจะไปที่ไหน อันเนี้ยเป็นม้าตัวดีเสียบ้างเล่นไม่ได้บ้างเซตที่ห้าสำคัญขอยกตัวอย่าง แต่ถ้าเราต้องฝึก นั้นขอให้จดจำเอาไว้เวลาที่โค้ชสอนเวลาที่หน้านี้เขาตีทางไหนเขาหยอดแล้วกี่ครั้งแล้วแล้วก็การใช้ชีวิต สุดท้ายเลยครับ ปัญญาที่
ถ้าสั่ง mix เราจะจับอะไร จับ mix ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เนี่ยเลยตอนเข้าห้องเย็น <laughs> พี่ออสเนี่ยคือนับว่าเป็นโค้ชที่แบบสุดยอดจริงๆนะคะทุกคนก็คือ เอ่อรวมทุกอย่างที่จะสามารถพัฒนาแล้วก็ฝึกพวกเรานะคะให้ไปสู่โอลิมปิกได้อย่างแน่นอนพี่โจมั่นใจว่าอย่างนั้นนะ ความหวังของสาวไทยที่จะได้ไปโอลิมปิกอะนะคะเมกา สองพันยี่สิบแปด ก็อยู่ที่ Head Coach อย่างพี่ออสนะคะแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลแล้วก็รวมถึงน้องๆนักกีฬาทุกคนด้วยหลังจากนี้เดือนนี้พี่ออสก็หมดวาระจาก เอฟ ไอ บี บี แล้วนะคะในเรื่องของประธานเทคนิคหรือว่าทำหน้าที่บริหารบอร์ดบริหารของ เอฟ ไอ บี บี เนี่ยนะคะก็สามารถมาลุยกับพวกเราได้เต็มที่เลยนะคะรวมถึงแผนในการที่จะนำพาเด็กๆของเราได้ไปโอลิมปิกเมกา สอง พันยี่สิบแปด อีก สี่ ปีข้างหน้าด้วยนะคะ หลังจากนี้เด็กๆของเรานะคะ ก็จะต้องเริ่มออกเดินทางไปเล่นลีกต่างประเทศในต้นสังกัดของตนเองแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยทยอยนะคะ นักกีฬาทุกคนก็เตรียมทยอยเดินทางออกไปแข่งแล้วนะคะ ก็พี่โจและ เอฟ ซี ทุกคนก็ขอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ได้ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด นะ ในส่วนที่หนึ่งแถมหนึ่ง ถ้าพี่ออสมาปั๊บ พี่เฟิงคุณจะมาด้วยหรือเปล่า หรือว่าสมาคมได้ทำเรื่องขอไปทาง เอฟ ไอ วี บี ให้สนับสนุนโค้ชต่างชาติ จะเป็นพี่เฟิงคุณหรือเปล่านะคะ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ พี่โจเชื่อมั่นว่าน่าจะต้องมีพี่ออสเนี่ยควงแขนแฟนคนสวยมาแน่ๆนะคะ ติดตามกันต่อไปอะนะคะ ทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมาช่วยกันพัฒนานะคะวอลเลย์บอลสาวไทยได้ให้ได้ไปถึงโอลิมปิกได้อย่างแน่นอนนะติดตามข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวสถานการณ์วอลเลย์บอลสาวไทยก่อนใคร ไม่เหมือนใคร ได้ในช่อง JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการสมัครสมาชิกช่อง JOE fit&fun เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายนะ จุ๊บ
ข้าวได้ไหม ไหนกินข้าวยังไง <laughs> เออใครกินนมสองขวดตอนเช้า เออ จะกินข้าวไหวไหม
กินทำไม่ไหวหรอก
เออกินข้าวไม่ไหวหรอกไงเดี๋ยวท้องแตกแล้วโอเค
ไทยแลนด์ก็มาที่ครับ ครับ เมกา สองพันยี่สิบแปด อยากไป อยากไป เมกา สองพันยี่สิบแปด ไปให้ได้นะ ไทยแลนด์